ก็นับเป็นเรื่องเศร้านะครับสำหรับวงการเพลงร็อกกับข่าวคราวการเสียชีวิตของเนมนักร้องนำวง Big Gun อดีตวงร็อกชื่อดังครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เข้ารับการรักษาในห้อง ICU ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจใน4ครั้งโดยครั้งที่นานที่สุดเนี่ย หยุดหายใจไปกว่า 24 นาทีครับโดยสำหรับวง Big Gun เองก็เคยสร้างความฮือฮาแก่วงการด้วยการเป็นวงร็อกตั้งแต่ที่แต่งตัวเนี่ยแหวกแนวครับทางวงเนี่ยก็แต่งตัวด้วยการสวมกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็เสื้อเชิ้ตสีขาวทั้งวงมีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคือเพลงที่มีชื่อว่าเมืองอะไรชวนยังไงก็ไม่ไปทำลายแล้วก็ Rock and Roll เป็นต้นครับ
แต่ไม่ประสบความสำเร็จนักนะคะในแง่ของยอดขายค่ะ จึงมีผลงานออกมาเพียงชุดเดียวก็คืออัลบั้มไอ้ปืนโตนะคะ ในปีพ.ศ. 2536 โปรดิวเซอร์ในอัลบั้มนั้นก็คือคุณชัดชัยนะคะสุขาวดีหรือว่าคุณหรั่งออเคสตรานั่นเอง ล่าสุดนะคะ นักร้องหนุ่มปู แบล็คเฮดก็ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยเพื่อนสนิทค่ะ ซึ่งมีข้อความว่าหลับให้สบายนะเพื่อน เคารพการตัดสินใจของเพื่อน สู้เหนื่อยทรมานมามากแล้ว ถึงเวลาพักยาวๆ เราต่างก็เคยเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆเรื่องมาโดยตลอด ตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ภพภูมิใดก็จะคิดถึง และเช่นเดียวกันก็จะมีกำลังใจจากเพื่อนคนนี้ติดตัวไปตลอดไม่ว่าจะทำอะไรเช่นกัน ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ หลังโพสต์ไปนะคะก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความเสียใจกันมากมายค่ะ
ด้านของโอบะเสียงเหน่อครับก็ได้ออกมาเผยเหตุการณ์ขนลุกนะฮะหลังจากที่คุณศรีบาน ซุปเปอร์โจ๊กเนี่ยเสียชีวิต โดยเจ้าตัวก็ได้เผยว่าเห็นศรีบานนั่งอยู่กับตนแล้วก็จะเรเชิญยิ้มครับที่ก็โดยพี่โปรยเนี่ยซึ่งก็นั่งคุยกันอยู่ จากนั้นศรีบานก็ได้หยิบธนบัตรใบละ 20 บาท ยื่นให้พี่โปรย แล้วบอกว่าพี่โปรยใช้เงินไม่เปลือง ส่วนตัวนั้นเนี่ยศรีบานบอกว่าหัวหน้าไม่ต้องเอา ซึ่งก็ไม่เข้าใจความหมายเช่นเดียวกัน คาดว่าน่าจะให้โชคหลังจากงานฌาปนกิจศรีบานที่วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองนครปฐมในช่วงค่ำเนี่ยก็ได้มีการจัดงานแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็ไว้อาลัยนะครับเพื่อเป็นการส่งศรีบานซุปเปอร์โจ๊กอีกด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ